ขับไปหน้าแลนแดง
โอ้ คันนี้ต้องมาสามเลยเหรอมาหนึ่งไม่ไหวเหรอ
ไม่ ปากมึงดีเหรอไอ้สัตว์ปากมึงดีเหรอไอ้เหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ปากมึงดีเหรอไอ้ควายปากมึงดีเหรอเป็นเหี้ยอะไรไอ้เหี้ย มึงเจอกูแน่แค่นั้นแหละ ปากมึงดีนะไอ้สัตว์แก๊งมึงยังกากอยู่เลยไอ้เหี้ยควายปากมึงดีเหรอไอ้เหี้ยมึงไม่พูดไอ้สัตว์
เหี้ยอะไรสัตว์
ฮะ
เหี้ย
กูจะมากี่คันก็เรื่องของกูมึงมีปัญญาป่ะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยสภาพแก๊งอย่างควายไอ้เหี้ยมึงปากดีเหรอ เป็นเหี้ยอะไรขยับแจ็คดิ มึงไม่อายเหรอไอ้สัตว์ให้ควาย สภาพมึงยังกวยน้ำดีกันอยู่เลยไอ้เหี้ยโง่
ไอ้เหี้ยกระจอก
ไอ้เหี้ยสภาพมึงยังกวยน้ำดีอยู่เลยถ้าไม่ได้พวกกูมึงทำเหี้ยอะไรได้ป่ะไอ้สัตว์
เหี้ยกระจอก
กูโดนยิงเหี้ยแม่ง
ฮะ ไอ้เหี้ยสภาพถ้ามึงไม่ได้น้ำดีมึงทำเหี้ยอะไรได้ป่ะ
มึงยัง
จำได้ป่ะไอ้โง่ไอ้เหี้ย
เหี้ย
เหี้ยแอบกันอยู่เลยมึงยังแอบกันอยู่เลยเหี้ย
สภาพถ้ามึงไม่ได้พวกกูมึงทำอะไร SMD ได้ป่ะไอ้เหี้ยควายเหี้ยเล่นอย่างควาย เหี้ยได้แค่พวกกูแค่นั้นแหละเหี้ยมึงยังไม่ได้เหี้ยอะไรหรอก
มันกำลังพารถอีก2 คน